เดี๋ยว
พี่น้องสวัสดีค่ะมาพบกัน Nang Mew Channel ด้วยพี่น้องจ้ามื้อนี้ให้คุณพ่อกับคุณลูกออกกล่องค่ะ อีกผู้หนึ่งเพิ่นบ่อยากออกเด้อพี่น้องมื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวจากเพิ่นเข้าพากันสดแล้วพี่น้องเอ้ยทายบ่ทันเลย
เอาละ
อันนางอันไก่ๆร้านเพิ่นว่าอ่ะ
อะไรทั้งบ้านมึง
เออเบิ่งร้านกับพ่อใหญ่อันเฮ็ด YouTube ผู้หนึงบ่อยากออกกล่องเลยว่าซั่นว่าบ่เอาได้ว่าซั่นว่า
เป็นยังอายของบ่
แม่นเพิ่นตัว
เป็นเป็นคนรอเป็นบ่ให้เขากล้อง
ไอ้เพิ่นนั่นอันนี้สองคนนั่นพ่อใหญ่กับหลานเพิ่นเด้อพี่น้องลูกสาวแม่ค่ะ
โมโม
ชื่อโมโม ลูกสาวคนเดียวเองนะคะนะพี่น้องเอ้ยแซ่บบ่แซ่บไหม
แซ่บแซ่บอยู่
แซ่บแซ่บค่ะ
แซ่บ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 ครับแซ่บครับ
พูดที่แซ่บค่ะแซ่บค่ะ
แซ่บค่ะ
บอกไทยบ่ได้เด้อพี่น้องเอาได้นิดๆหน่อยๆพี่น้องเคยเห็นบ่บักพริกนี่
เอาไปติ้นหมานี่เนี่ยเอาไปหนุ่มติ้นหมาเอาไปคนสั้นแต่
อ่ะโชว์เด้อโชว์เด้อตอนแรกนึกแม่ว่าสิถ่าย
ไปคนสั้น
เฮ็ดเฮ็ดถ่ายคลิปกินก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้องบัดนี้นี่เพิ่นว่าเพิ่น
บ้านบ้านทั้งเมืองไทยเฮาบ่เห็นนี่แนวนี้
เฮ็ดให้เพิ่นกินก่อนนางแมวเลยถ้ากินน้ำกรด
หน่วยงามงามเพชรเพชรดกขนาด
คือคนบางทีก็คือคนนะพี่น้องจุ่มๆจังไดดอก
เออ เพิ่นเขาให้มาจอบเบิ่ง เห็นแล้วเมื่อแล้วจะสับ
บ่ต้อง
เออมันเบิ่งน้ำ
ไปทางบ้านขึ้นหอดแห้งบ่คะอีกอีกสามสิบวันนะคะเจอกันมื้อนี้ได้รับข่าวดีพี่น้องเอ้ยดีใจหุ่มๆอยู่หลานชายเพิ่นออกมาจากอัน
บ้านหลังไง
บ้านหลังใหญ่
ไปแล้วแล้วเว้ย
แซ่บบ่แซ่บไหมแซ่บไหม
แซ่บแซ่บ
ถ้าแซ่บบ่แซ่บได้พอนะแมวอยู่เป็นอยู่เป็น
แซ่บแซ่บแซ่บ
เรียนลูกเผ็ดเหรอ เขาเรียกว่าอันคนอยู่เป็นเนาะพี่น้อง
อยู่เป็นอยู่เป็น
พ่อแม่อันนั้นอยู่เป็นอยู่เป็น แสบบ่จักแสบบ่แสบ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 มันมาเลย ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวตอนเที่ยงค่ะบ่ายโมงมาเป็นเที่ยงดอกพี่น้อง บ่ายแล้วเอาลูกชิ้นให้แม่หน่อยดิ เดี๋ยวแม่ไปซื้ออีก ลูกชิ้นลูกชิ้นเนื้อพี่น้องไปซื้ออยู่ร้านเอเชียแซ่บแซ่บ คือลูกชิ้นบ้านเฮาบ่พอ
คือ
สุดซัดสุดซัดเลยพี่น้องเอ้ยลูกก็พอสุดซัดสุดซัดเลย นะแล้วเอาลูกชิ้นให้ร้าน ไอ้คนละหน่วยบ่
พอแล้ว
แต่หมูสับใส่หมูสับให้เพิ่น มันนี่ให้เพิ่นออกกล่องกับร้านสาวเพิ่นเด้อค่ะเด้อ เอาอีกไหมลูก มีนะแม่ เพิ่นว่าบ่ค่อยแห้มปานใดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ก็เลยเฮ็ดให้ถ้วยน้อย
ซ้ำนี่ล่ะ ตัวจะใส่หลายละทีละของตัวนะเอาเสียเอาให้กันนี่
ว่าก็ใช่แล้วเนาะ เสียวให้แล้วเพิ่นเพิ่นสิบ่ไหวแล้วนั่นพี่น้องมันบ่แม่นอันของถึงปากเพิ่นแนวถึงปากเพิ่นจะต้องเป็น ซุปฟักทองเพิ่นป่นฟักอื้อเด้อพี่น้องมันจังแม่นของเพิ่น อันนี้อันนี้เพิ่นอันนี้ สวัสดีอีกรอบค่ะพี่น้องจ้าต่อจากคุณพ่อกับลูกสาวนั่นล่ะจ้ะเพิ่น อิ่มแล้วเพิ่นก็พากันลุกหนีคุณกินคุณกินบ่เว้าอิหยังบ่ปิดคลิปให้นางแมวเลยพี่น้องจ้า แม่ก็เลยต้องมาปิดคลิปเองเด้อค่ะเด้อ กินต่อนะแม่ก็สิกินของน้องแมวนี่ล่ะปรุงเรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้า เนาะมันได้ว่าเครื่องทางแล้วนะ <laughs> มาเด้อนี่ อืมแซ่บ ขอมะละลูกหนึ่งเด้อ นะ อันเอาออกมาล้างมาเรียบร้อยตอน บาจิกิน ท่านได้กินอยู่พี่น้อง ขอกินกับก๋วยเตี๋ยวซะเลยเฮ้ย พี่น้องเอ้ย สิแล้วบ่คลิปนี้นั่น เอาต่อพี่น้องจ้า โทรมาได้ยินข่าวได้ข่าวดีที่ว่านั่นละ หลานชาย เพิ่นออกมาจากบ้านหลังไง ออกมา พี่น้องบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยมาแบบเซอร์ไพรส์เลย เขียนจดหมายมาบอกแม่ ว่าที่ออกมาแล้วเด้อ แม่ก็บ่ได้รับจดหมายพอเถื่อจดหมายจักเฮ็ดไปรษณีย์เอาไปถิ่มใส่ บ้านนางแม่มัน หลาลังขนาดเลย เขาว่าอยู่ในหันเนาะพี่น้องเขาบ่ได้ให้ใส่โทรศัพท์เนาะ เขาให้ใส่แต่แต่เขียนจดหมายส่งเนาะ แม่ก็ทาลูก ไปเยี่ยมลูกบางเดือนก่อนก่อนนู้นว่า อันไก่จะได้ออกจากจะมือใดว่าฉันว่า พอแต่มือออกเขียนจดหมายมาบอกแม่หาฉบับว่าฉันว่า แม่ไปได้รับพอฉบับพี่น้อง แซ่บ อีตนหลานกับอีตนอีตนเรื่อยกับอีตน ดีแบบเพิ่นอัน จำเบอร์แม่เพิ่นได้เนาะ โทรมาหาแม่แม่ฟ้าวไปกับลูก โอ้ย กินไปบอกไปพี่น้องแซ่บ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเลยพี่น้อง เฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ แซ่บๆ อืมแซ่บไหมครับคุณ อืม แคบหมูเบิด เอาพริกอีกหน่อย อืมสองสามสี่ สิบหน่วย มันบ่เผ็ดเลยพี่น้อง บ่เผ็ด น่ะ มันจะเป็นจังจ้ะ อืม ยกถ้วยสดกันเด้อ แซ่บได้ ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณพี่ๆน้องๆด้วยค่ะที่เข้ามารับชมนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นางแมวเนี่ยถ้าพี่น้องคนใดที่นางแมวไปตอบสาก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อค่ะพี่น้องจ้าโอ้ยเอาให้มันแล้วซะเนาะเนาะไปแล้วค่ะพี่น้องจ้าสุกมกกับสุกมกนะน้องแมวรักๆไลค์คิดถึงสุขุสุขคนจ้า